เอาครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม
เอาสวัสดีทุกท่านครับผมเนาะ
นะครับเนาะ ครับ
เอาพี่น้องเนาะขอโทษอภัยให้รอโดนรอนั่นเนาะ
อืม ครับ
เอามื้อนี้มา เอาแนวทางมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ครับผม
ก็คือเกินไว้แล้วล่ะตั้งแต่ ต้นงวดเนาะ
โอ้อันที่ อันนี้แนวทางนี่จากทางใดครับผมนี่
โอ้ยรับตัว
โอ้รับติ
ไม่ รับตัว
โอ้
เลยครับเลยครับ
เลขลับติ
เนี่ยจะปากแข้ง
โอ้
เพิ่นวางสั่นละแต่ว่า
อืม
ตามที่จริงเพิ่นให้มา กับทางช่องนี่3 งวดแล้ว
โอ้
แต่ว่าบ่ค่อยออกคลิปบ่มีคลิป
อืม อ่า
เพราะว่าเป็นเลขลับ
โอ้
ก็คือเลขอักเอา
เอออืม
เนาะ
อืม
ให้มา3 งวดแต่ว่าเข้า2 งวดแล้วเด้อพอไว้
ครับอืม
เข้ามา2 งวดแล้ว
ก็จะได้ติดตามนี่ ก็จะได้มาเปิดเผยอีกนี่
ก็จะมาเปิดเผย้
โอ ครับผมอืม
ก็เลย เข้าบนเข้าล่าง
อืม
เข้า2 ตัว
อ่า
2 งวดติด
เข้าสองตัวบนสองตัวล่าง
ครับ
โอ้สองงวดติดแล้ว
2 งวดติดครับ
โอ้อืม
มา ก็เลย เอามานำเสนอให้พี่น้องเนาะ
อืม
ก็เลย มาแบ่งปัน FC พอไว้พร้อม
ครับอืม
เพื่อให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับผมอืม
บ่ได้ว่ากันคือเจ้าของสูตรเพิ่น ขอลองมา
โอ
เอาไป้นำกันแบ่งปันเพิ่นเนี่ยมาซั่นเด้
โอ้
ว่าซั่นข้อยก็จะอักเอาคือกันนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ ไง
บ่ธรรมดาดิเลขตัวนี้
โอ้ ขันบ่มาพ้อกันนี่ก็สิอักเอาเลย
โอ้ยแล้วแต่
อ้าว
เพราะว่าอันนี้ก็คือมานำกัน
อืม
ได้เลขมามื้อคืนนี้ซะดิ
โอ้ดี
คันได้จังมื้ออื่นมื้อฮื้อยังแล้วเลยเพราะว่าบ่ได้มานำกัน
โอ้ แม่นแม่นครับผมจังวันเสาร์อาทิตย์เฮาบ่ได้อยู่เนาะ
ครับผมมัน
ต่างคนต่างไปมีธุระไป
ต่างคน
ครับผมก็เลยบ่ได้อยู่นำกันคันได้มามื้อนั้นละจ้อยเลย
แล้วเลย
เออแม่นสิบอกว่าให้แบ่งนำกันเด้อว่าซั่นก็หัวจัก
บ่ได้ครับ
บ่ได้แล้วคนอยู่คนละโซนนี่ครับ
มันต้องบ่มันต้องอธิบาย
อืม
ตัวเลขที่ไปที่มาพร้อม
แม่นเออ
เพราะว่าแอดมินกับเพิ่นโทรหากันเป็นชั่วโมง
โอ้
คุยกันนะแม่
ครับอืม
เสียงกับเพิ่นก็บ่ให้อัด
อืม
ตัวเลขที่ไปที่มาเพิ่นก็เว้าแบบฟังคร่าวๆ
โอ
เพราะว่าเพิ่นก็
้
เพื่อความปลอดภัย
โอ้ อืม
นะเนาะ
ย่านซื้อบ่ได้
ว้าย
อืม
ย่านซื้อบ่ได้แน่
อืม
มันเป็นอันตรายก็เพิ่นอยู่ทางใต้เนาะ
เออแม่นครับอืม
ทางใต้ก็ คือซื้อดื้อซ่าอยู่ได้ล่ะ
เออแม่นอีดีอยู่อืม
เพิ่นไปกรีดยางเพิ่นอยู่ภาคเฮานี่แหละ
เออ โอ้โอ้บ้านเพิ่นนี่แท้อยู่บ้านเฮานี่ละ
แต่ว่า อยู่แถวบ้านเฮานี่แหละ
อืม
ลงไปรับจ้างกรีดยางอยู่ภาคใต้
โอ้อืม
เป็นหยัง จังมีหลายแถวภาคแต่แถวบ้านเฮามันมีบ่
โอ้บ้านเฮานี่หายากดิ
มีบ่
เออ
ผากหมากแข้ง
เออ
ผากลิ้นไม้ ผากลัก
เออ
ผากผู้
เออ ผักสะตอ มี
มีอยู่ฝุ่นมีหมดเพิ่นว่า
เออ มีหมดอืม
ได้เรียกเฮ็ดเอา
อืมอืม
แต่ว่าอยู่แถวบ้านเฮามันบ่ค่อยมีพี่น้อง เนาะ
โอ้ยหาต้นลิ้นไม้ก็ยังหายากอยู่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละงวดที่ผ่านมาให้49เนาะออก 94แล้วก็ให้45
เออ โอ้
35 45
เออ
ออก54
ครับ
ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง เนาะแต่ว่าก็เลยว่ามื้อนี้ได้มาแล้วก็เลยอยู่พร้อมกันเลยพี่น้องเด้อก็มาเว้าให้กันฟังอยู่
ครับ
เนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง
คือทางทีมงานก็อดบ่ได้ที่สิมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
งวดก่อนเป็นเลขสวดเอาอยู่มีด
โอ้มีดโบราณ
มีดโบราณ ก็เข้าทั้งหมดทั้งล่างกันแหละแต่งวดนี้นี่ ที่แรกว่าสิเฮ็ดเลขเชือกกันบ่
เออ
เชือกผูกคอ
ครับ
มันหลายเลือกเอา เพิ่นเลยว่าไปพ้อต้นพลู
ต้นพลู
ใบพลูเฮาเนี่ย
พลูเขียวเฮานี่
เออ
เอาอยู่เครือพลูนี่
เออต้นพลูนี่งวดที่แรกกันต้นมะแข้ง
เออ
ต้นทำอันขานี่ละเพิ่นว่า
โอ้ปักแข้งหยังคือต้นใหญ่
นั่นแหละมันมีผัก
โอ้
อันนั้นก็แตกปวดล่าง
เพราะว่าผากหมากแข้งนี่มันว่าบ้านเฮาโทษโทษครับครับเด้อต้นทอบบันด้ามมีดนี่
เออ
ก็ว่าใหญ่แล้ว
เออเพิ่นว่าบ่บางใหญ่อยู่ทั้งผู้พร้อม
โอ้หมากแข้งผู้
ครับผมงวดสองก็เป็นมีดนั่นแหละ งวดนี้เป็นต้นพลู
เอาครับ FC ครับผมเพิ่นว่าใบพลูสองแฉกนี่ หรือว่าใบพลูหางแฉกนี่สีมีโชคมีลาภ
สรรพคุณมันบ่
สรรพคุณมัน
โอ้
เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ว่าซั่นนะ
ใบพลู
สองหางสองหางใบพลูสองหางครับพี่ครับแต่ว่าอันนี้ก็เพิ่งได้ยินว่าผากพลู
ผากพลูเพิ่นว่าจังซั่นแหละ
ครับภาษาภาคกลางเขาก็ต้นกาฝากนั่นแหละครับพี่ครับผมต้นกาฝากอยู่ที่ต้นพลูมันบ่คนบ่ต้นดอกนะเถาวัลย์พลู
โอ้ครับ เพิ่นว่าจังซั่นล่ะพี่น้องเนาะกะว่าจะไปเฮ็ดวันอังคารฝนตกวันนั้นที่ว่าเฮาเอาแบ่งปันเลขลูกชายเพิ่นฮ้องบอก
โอ้ที่แรกนะ
เออ
ลูกชายเพิ่นบอกก่อน
เออ
ในคลิปแรกที่เขาออกไปอ่ะ
ครับผม
โอ้
ลูกชายบอก มันเว้าเล่นของเขาแก่นั่นแหละว่าตอนนี้มาปีสองปีเนาะนั่งเล่นก็เว้าไปนะ
เออ
ซีซีนั่นละ
เอ้า
ซีซีเก้า
เออ
นะ
โอ้
เออครับ
เขาก็บอกเล่นพวกเขานั่นแหละ
กับ18
ผู้จี
ผู้เป็นพ่อเนี่ยซื้อไว้หลายสิบใบแล้ว
โอ้โธ่
ลอตเตอรี่นี่
เลขตัวนี้ เพิ่นให้ตัวใดต่องวดมาแต่ที่เฮาออกคลิปไปนี่
ก็เป็นเลขลูกชายเพิ่น
เออเลขลูกชายเพิ่นเนี่ย
เออเพิ่นบอกสั่นล่ะพี่น้องว่าบ่ท่องว่าจังได๋ก่อน
เออจีจี
เออว่าจังซั่นละ
เออจีจีเจ้า
เออ เพราะว่าทองพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเลยโทรมาว่า ซื้อไว้หลายใบแล้วเด้อ ซื้อแล้วฝันดีอยู่
โอ้
449 4449 กับ 18
โอ้ ครับผม สองตัวนี่คือ 18
ครับผมเนาะ ก็เลยว่าบาดนี้ก็เลยได้มาเมื่อคืนนี้ เพิ่นโทรมาหาว่า โอ้ย เอา ย่านเอฟซีเพิ่นถ่า
เออ
ฝากเอฟซีพอไว้พร้อมเด้อ ให้ได้ไปนำกัน
ครับ
แบ่งปันกันไปว่าซั่นเด้อพี่น้อง
เออ
แต่ว่าก็ได้เลขหลายคู่อยู่เด้
โอ้
พี่น้อง
เลขเพิ่นไปนั่งเอาอ่ะ
เลขไปนั่งเอาอยู่ต้นพลูนี่แหละ
โอ้ มันขึ้นหลายติ
บ่รู้ บ่ขึ้นว่าหลายนี่พี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าจับสามตัว
โอ้
คือเลขพลูนี่เขาเจ้าว่าเคยได้สามตัว ไปเฮ็ดยามใดได้สามตัวยามนั้น ได้สามตัวทุกงวด
เออ
แต่ว่าแตกมานี่ก็คือบนล่างสองตัวแค่นั้น บ่ทันได้แตกสามตัว บ่แน่งวดนี้พี่น้อง
เออ
เนาะ
เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นก็เลยมาตัดสองตัวออก มันก็เลยส่งหลาย
เพิ่นเห็นสองตัว
โอ้ เพิ่นเห็นชุดละสองตัว สองตัว
ครับผม เพิ่นเห็นชุดสองตัว แต่ว่าเพิ่นเลยมาจับไขว้กันอยู่ในหั่นละสามตัว
เออ อ๋อ เลขสามตัวคันใหญ่ออกปุ๊บก็หลายนี่เลย
พี่น้องเนาะ
หกหางพอดีครับ หกหางพอดี
เพิ่นเขียนให้มา บ่รู้ว่าไอ้มันจะเข้าใจบ่เด้อ เพิ่นว่าเห็น 58 อยู่คู่กัน 58 อยู่คู่กัน แล้วก็ 23 ก็อยู่คู่กัน
เออ
ช่วงทำพิธีแต่ว่ามันมีเลขเก้าห้อยท้ายลงมา
เออ
นี่ปัญหา
เออ
แต่ว่า 58 23 อยู่คู่กัน
โอ้
เรียงแถวกันลงมาครับ
เออ
เนาะ ทีแรกเพิ่นก็เฮ็ดได้แค่นี้แหละ เขาเจ้าเลยว่า อาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาไปนำนะ
เออ
จับสามตัวให้นำแน่
โอ้
อันเลขแค่นี้แหละ 58 กับ 23 นี่
เลขห้าตัว เลขจับสามตัว มันสิได้จักหางวะติ
เขาเจ้าเลยให้อาจารย์เพิ่นผู้เพิ่นไปนั่งสวดนะพี่น้อง จับสามตัวให้ เพิ่นก็เลยได้มา เนาะ ก็บ่สิว่าไหนล่ะพี่น้อง แต่ว่าสามตัวยังบ่พอ ได้สามตัวแล้วขอสองตัวอีก
เออ
เอา ก็เลยได้เพิ่มมาอีกที
เออ
เอาสำหรับสองตัวล่างเด้อพี่น้องเด้อ ชัดเจนเพิ่นว่า บ่แม่นว่ามันใกล้เคียงกัน บ่แม่น มันเห็นชัด
โอ้ ชัดๆ เลย
ก็คือ 18 กับ 78
โอ้ 1 กับ 7 นี่ มันอาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้ ก็เลยมี 18 กับ 78
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่แม่นตัวเดียวกันนี่
อ๋อ
มันอยู่คนละฝั่ง
โอ้ 1 ก็คือ 1 7 ก็คือ 7 เอาครับ เอฟซีครับ
แต่ว่าเขาเจ้าขอเลขล่าง ตัวนี้
สองตัวนี้ขอเป็นเลขล่าง
ครับผม เลขล่าง 18 กับ 78 เพิ่นเน้นมาจังซั่นพี่น้อง
ครับ
ให้เอาทั้งสองกันแหละ แต่ว่าบนนี่ มันจะมีแยกออกมาเป็นสี่คู่อีกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ สามตัวสี่หาง โอ้ แต่ว่าโตเห็นแท้ๆ คือ มีอยู่แค่สองหาง
ครับ
เพิ่นก็เลยมาจับสามตัว มันก็เลยมีหลายหาง
แต่ว่าใครงบหน่อย อยากได้สองตัวแค่ที่เห็นขึ้นมานะกะ
ครับ
เอาแค่ 58 กับ 23 แต่ว่า 9 สิเอาไว้ใส่ซะนี่เดียวนี่
มันตรงกันเลยได้ 9 นี่
ฮะ
839
ตี้
เออ
โอ้ คือบ่พอนี่นี่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับให้เด้พี่น้อง
เออ เออ 839 กับ 52
ตี้
เออ
โอ้ คันจับได้
เออ คันจับได้สิ
เอา พี่น้อง เอาไว้จับดู
เอา เอา เอฟซีครับผม
เอาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง
เห็นบ่ล่ะ เอา
เห็นบ่ แต่เพิ่นอธิบายออกมาจังซี่ดิ
ครับ
แอดมินก็เขียนมาซื่อๆ ดอกพี่น้อง แอดมินเขียนมาให้
เออ
เนาะ
เอา คือเลขนี่มันสิมีบ่หลายนะครับ เอฟซีครับผม
อธิบายให้ฟัง
58 เพิ่นได้คู่บน
ฮะ
23 เพิ่นได้คู่ล่าง
ครับ
9 ห้อยลงมาตรงเลข 3 คันเฮาสิจับสามตัวคือ 839 52 แล้วตัดสองตัวก็มี 23 58 เท่านั้นครับพี่ แต่ว่าเพิ่นตัดออกมานี่คือ 958 258 923 253 เพิ่นตัดออกมาให้ แต่เอาอยู่ในนี่ เอาแค่นี้ครับ เอฟซีครับผม ไปตัดเอา นะครับเด้อ ไปตัดเอา เอฟซีไปตัดเอา ให้เอฟซีไปตัดเอาอยู่ในนี่ เอาแค่เนี้ย 58 23 แล้วก็ 9 ส่วนอันนี้เป็นเลขล่างที่เพิ่นได้มาแม่นบ่
เลขล่างครับ
เลขล่าง 18 กับ 78 นี่ครับ เอฟซีครับผม
มันล่าง
เออ เพิ่นว่าล่างเนาะ แล้วก็ 449 คือเลขลูกชายเพิ่นบอก
ตั้งแต่ต่องวด
ต่องวด
ครับผม
449 กับ 18 นะครับ ไว้เอฟซีครับผม ทางทีมงานก็ได้ลงไปแล้วคลิปแรกเนาะ มันเป็นคลิปลูกชาย สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ 58 23 กับ 9 ตัวเดียว เอา
ไผบ่มักจับอยู่นี่
ครับผม
จับเอา
บ่มักจับเพิ่นจับไว้ให้นี่ ทั้งสี่หางนี่ จับเอาเองครับ มีแค่นี้ครับ เอฟซีครับผม เลขบ่หลาย ฟังเบิ่งแล้วเลขบ่หลาย 839 938
จับจังซี่ก็ได้
จับจังซี่ก็ได้
โอ้
เลขล่าง 52 23 52 32
เพิ่นว่า ฟังไว้เด้อ อันเพิ่นว่าเขียนจังซี่ ตรงนี้ ตรงเลข 2 ตรงจังซี่ เลข 3 ตรงจังซี่ เลข 9 ห้อยลงมาจังซี่
เลข 9 ห้อยลงจากเลข 3 ลงไป
ครับผม
ก็มีบ่หลาย มีถ้ามีล่ะครับ เอฟซี ครับผม ตัวเลข แต่ว่าคนว่า โอ้ ค่าเพิ่นจับแม่นเนาะ เพิ่นก็เอาเลยครับนี่ สี่หางแคปหน้าจอไปขยายเบิ่งเด้อครับ เอฟซี ครับผม แคปหน้าจอไปขยายเบิ่งเนาะครับเนาะ เลขเด็กน้อยบอกคุณตา ลูกชายเพิ่นครับ เคยบอกเขามาแล้วครับเนาะ
หลายงวดแล้ว
449 จีจีเจ้า <laughs> จีจีเจ้า ยิงเจ็ด ยิงเจ็ด
เด็กน้อยเว้าบ่ถ่อง
เด็กน้อยเว้าบ่ถ่องครับ พี่ผมกับสอนความเด็กน้อยเว้าหั่นละ บ่แม่นสอนดอก เจ้าของก็เป็นเด็กน้อยมาก่อน
เออ เคยผ่านมาแล้ว
เอ้ย ก่อนสิมาเฒ่านี่ก็เป็นเด็กน้อยมาก่อน
โอ้
เฒ่าก็ยังบ่แล้ว ยังสิเฒ่าตื้มอยู่นี่นะ ครับ เอฟซี ครับผม
เอา
แคปหน้าจอไว้ครับ เอา เห็นกันหมดทุกคนแล้วเนาะครับเนาะ ครับผม เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซี ครับ
เอาพี่น้องนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันได้พี่น้องเด้อ เอา ฝากตอนเอฟซีครับผมเนาะ สุขุทุกคนพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านเนาะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ทุกท่านครับผม
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซี ครับผมนะครับเนาะ สำหรับแนวทางตัวเลขของเพิ่นเอิ้นหยังก็ เลขลับแดนสะตอ
เลขลับแดนสะตอ